สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดียามเช้านะครับ หลังจากห่างหายไปประมาณ เกือบอาทิตย์นะครับ ก็พอดีติดธุระนะครับหลายเรื่องธุระทางบ้านก็ไม่ได้มา ยามรอบนะครับ ก็ให้คนที่บ้านมายามแทนนะครับเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับก็ดูน้ำครับ น้ำลดลงเยอะนะครับเช้านี้ก็มืดฝนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆน่าจะ7 โมงแล้วนะครับ ก็มายามรอบซะหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มี นัด ตัดปาล์มนะครับ แทงปาล์ม ก็ได้เวลามาเคลียร์รอบนะครับเดี๋ยวพวก แทงปาล์มเนี่ยยกหมดนะครับ ไว้ใจไม่ได้ครับก็ต้องมานะครับ น้ำก็ น้อยลงนะครับ แต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ มาครับตรงนี้มีลูกนึงนะ นี่ ผมว่าน่าจะโดนยกกันเพลินแล้วล่ะ โดนเป็นปลาฉลาดนะครับ เปิดมาก็โดนปลาฉลาดเลย ก็เมื่อ 2-3 วันก่อนก็ให้คนที่บ้านมายาม ไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้เฝ้าดูนะครับ ตรงนี้มีลูกนึงอ่ะ ไปอยู่นู่นแล้ว อ๋อ อุ้ยอุ้ย โดน สลิดช่อน โดน ตัวสวยเลย ตัวสวยตัวสวย3 ตัวนะครับ สลิดใหญ่นะครับนี่ ก็นี่ ผมไปทำหยุดใหม่มาแล้วนะครับก็เทครับง่ายๆง่ายไหมคะ ยามรอบนะครับ ลือภาษาใต้ก็คือ แลไซนั่นแหละครับ มาโดนไหม เป็นลูกปลาดุกครับปลาดุกเริ่มโดนแล้วนะพอน้ำลดเนี่ย ง่ายไหมครับ ปกติเนี่ยโอ้โห กว่าจะเทได้นะ อุ้ยฝนตกอ่ะ ไม่คิดว่าฝนจะตกนะครับมันหยุดมาหลายวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวน่าจะตกแป๊บเดียวแล้วมั้ง มา อุ้ยช่อนสวยเลยครับดู ใช้สวยนะครับ ไซส์สวยไซส์สวย มาดูกันครับว่าวันนี้ เราจะได้ช่อนไซส์สวยกี่ตัวได้นะ โดนนะครับเป็นปลาดุก ปลาดุกโดนเยอะแล้ว เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับที่ผม ลงขายครับหรือลอยกัดดักปลา ว่ามันโดนปลาดุกเยอะมากนะครับ มีโดนไหม โดนครับปลากระสง ปลาหมอนอนแน่นิ่งเลย สองตัวเว้ย หน้านี่ตัวนึง ลูกนี้ เป็นไง โดนอู้ กระสง กระสงตัวสวยอ่ะ ก็ หมายใหม่นะครับ ก็รอบก่อนเนี่ย โอ้ คนที่บ้านผมตั้งรอบไว้ อุ้ย โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นโลครับ ดู ผอมจังวะแต่ว่า น่าจะถึงโล ใหญ่มาก ยักษ์ โอ้โห ผอมอะแต่ว่าเริ่มผอมแล้วนะ ผอมแล้วครับเสียดาย ดูว่าติดนานแล้วเนี่ย ดูครับตัวผอมไปหน่อยนะ น่าจะเป็นกิโลเลยที่จริงถ้าไม่ผอมนะ หรือว่าน้ำลดเยอะนะผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะน้ำลดเยอะแล้วมั้งใส่ผุด ดูดิ ปลาอะไรจะเข้าเนี่ย โอ้ยยักษ์ ยักษ์ผอมไปหน่อยนะครับไม่รู้ติดหลายวันหรือว่า ผอมเอง โดนครับ ลูกช่อน น่าจะน้ำศอก น้ำลง ฝนไม่ตก มาต่อกัน มาดูลูกประจำผมดีกว่า ลูกประจำสุดที่รัก โดนปลาสลิดอ่ะ ก็ยังโดนนะ ยังไม่พลาด ตรงนี้ โดนไหม ลูกนี้ก็ประจำเหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรขาวๆ โอ้ช่อนสวยอีกแล้ว ช่อนสวยช่อนสวย กี่ตัวแล้วเนี่ย3 4 4 ตัว 5 ตัวแล้วมั้ง อุ้ยเชี่ย เกือบ ประจำ ไอ้ลูกนี้ก็ประจำเหมือนกันนี่ ไอ้ลูกนู้นลูกนี้ก็โดนประจำอยู่ โอ้ รอบลอยทั้งนั้นเลยอ่ะปลาอะไรจะเข้าเนี่ย รอบลอยโอ้โหนี่ก็ลอย ปลาสลิด ลูกนี้ก็เคยโดนไอ้ช่อนใหญ่นะ โดนครับ น่าจะหลายวันแล้วตัวนี้ ผมน่าจะโดนอลังมดแดงแล้วครับแสบ โอ้ย น่าจะติดหลายวันแล้ว ย้ายมาตั้งนี้ดีกว่า น้ำลด ช่อนสวยช่อนสวย หรือตั้งดักปลาลงเดีย ยังไงดีครับ ตั้งดักปลาขึ้นหรือปลาลงเดีย ตั้งดักปลาลงดีกว่าเนอะเพราะน้ำลด ต้องหาขวดอ่ะ ไม่มีขวดเลยอ๋อนี่ไง โอ้โหไม่มีอะไรบานเลยขวด ตั้งดักปลาลงนะครับ เพราะน้ำฝนไม่ตกแล้ว ไม่ใส่ขวดครับเพราะฝั่งนู้นมันลึกกว่า ไม่ใส่ขวดจมแน่นอน ฝั่งข้างหน้ามันตื้นฝั่งข้างหลังมันลึกครับ นี่ตรงนี้ โอ้ยมด ตั้งร่องนี้เลย ดักปลาลงดักปลาลง ไป ต้องโดนแน่ลูกนี้ ถ้าปลาวิ่งลงโดนแน่ผมว่า ครับผมมืดฝนมาแล้ว วันนี้ก็ถึงหมายต่อไปแล้วครับหมายที่ล้าง น้ำใช้ได้เลยครับในล้างนี้ โอ้ ไอทางปลาละชอบย้ายจังเลยรอบผมตั้งไว้ในร่องน้ำ โอ้อะไรมันจะเข้าแล้ว ผมตั้งไว้ทางปลานะครับตรงเนี้ย ย้ายปลาอะไรมันจะเข้าแล้ว ใช้คนอื่นมาดูย้ายรอบมั่วหมดแล้วครับ ผมพูดไม่ออกเลยครับ แล้วปลาที่ไหนจะโดนเนี่ย ลูกประจำตรงนั้นนะครับโดนทุกเที่ยวครับเป็น10เลย โอ้โหย้ายรอบผมหมดเลยนะครับสรุป ผมตั้งไว้ตามทางปลามันถูกแล้วนะครับมันโดนบ่อยอ่ะมันโดนเยอะเลยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าคนที่ รับชมคลิปผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับจะรู้เลยว่าลูกเนี้ย โดนทุกครั้งครับแล้วโดนเยอะด้วย พูดไม่ออกเลยฮะ <laughs> เจอแบบนี้ ย้ายรอบผมหมดเลยครับแล้วปลาอะไรมันจะเข้ามากินเอ้ยที่เข้ามากิน ปลาอะไรมันจะเข้ารอบเนี่ย โอ้ตายตายตาย ดูครับย้ายหมดเลยอ่ะ เนี่ยปลาอะไรมันจะเข้าเนี่ย ดูครับน่ะ ย้ายรอบผมมั่วหมดเลย ปลาที่ไหนมันจะเข้ารอบนี่ โดนไหมลูกนี้ดู ไม่มีตัวเดียวไงล่ะ ย้าย มั่วนะครับ ลงในนี้ดีกว่าเดี๋ยวน้ำก็ลงละ ย้ายรอบมั่ว ไม่น่าได้กินครับวันนี้ในนี้ น่าจะฟาวครั้งแรกเลยครับในหมายลกเนี่ย จะได้สักตัวไหมปกติต้องได้ช่อนนะครับในเนี้ย ช่อนใหญ่ปลาหมอปลาสลิดโดนบ่อย ลูกนี้โดนประจำครับ แต่ว่าไม่ได้ย้ายนะครับลูกนี้ โดนปลาหมอครับ รอบคือผมตั้งไว้จนเจอแบบจุดที่ปลาเข้าเยอะนะครับผมย้ายจนกว่าจะเจอเลยครับ แล้วมันลงตัวหมดแล้วครับ สรุปโดนเขาย้าย ไอ้ที่ที่โดนปลา ถ้าไม่ย้ายก็ยังโดนอ่ะเนี่ยมันลูกเนี้ย คือผมตั้งไว้จุดที่ โดนบ่อยๆครับโดนเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าเราเจอแล้วไม่ต้องย้ายครับเพราะมันมาเรื่อยๆแน่นอนปลา แต่ถ้าเราเกิดย้ายปุ๊บเนี่ยอดกินครับ โอ้ย อุตส่าห์ เจอจุดดีๆย้ายหมด ย้ายหมดย้ายให้หมด ย้ายหมดแล้วจะเอาอะไรกินเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ยย้ายมองไม่เห็นตอนแรกอยู่ตรงนู้นนะครับโค้งนู้น เอาเข้าไป ลงลึกเลยจบ ทุกปัญหาตรงนี้เป็นร่องด้วยนี่ โอ้ตรงนี้ก็น่าดักครับตรงนี้เป็นร่องนะ ตั้งไว้ข้างนี้ก่อนดิ ตั้งข้างนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่เป็นร่องน้ำนะ ครับผมก็ สรุปผลงานเลยแล้วกันครับแบตจะหมดนะ นี่ ช่อนใหญ่ 4-5 ตัวนะครับสวยๆ นี่ หลายตัวเลย ก็ประมาณนี้ครับ แต่มีอีกนะรอบอ่ะ ฝากไว้แค่นี้ครับก็ปลาช่อนสวยๆอย่างนั้นเลยครับก็เดี๋ยวถ้าเจอเด็ดๆเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก็นั่นแหละครับย้ายรอบมั่วปลาที่ไหนมันจะโดนล่ะครับ ตั้งไว้ตามทางปลาถูกแล้วนะครับ ได้ทุกรอบมา โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับ ฝากไว้ มืดฝนละสวัสดีครับ